รีวิวกระเป๋าเป้สะพายหลัง Mark Ryden กันน้ำ Ykk ซิปชาย โดยรวม กระเป๋าเป้สะพายหลัง Mark Ryden กันน้ำ Ykk ซิปชายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ชายที่ต้องการกระเป๋าเป้ที่ทนทานใช้งานได้จริงและมีสไตล์ ข้อดี กันน้ำ ผ้าใบโพลีเอสเตอร์กันน้ำช่วยปกป้องสิ่งของของคุณจากฝนและหิมะ ทนทาน วัสดุคุณภาพสูงและการเย็บที่แข็งแรงช่วยให้กระเป๋านี้ทนทานต่อการใช้งานหนัก ใช้งานได้จริง ช่องและกระเป๋าหลายช่องช่วยให้คุณจัดระเบียบสิ่งของของคุณได้อย่างง่ายดาย มีสไตล์ ดีไซน์เรียบง่ายและทันสมัยเหมาะสำหรับทุกโอกาส ซิป YKK ซิปคุณภาพสูงจาก YKK ใช้งานลื่นไหล ทนทาน สรุป กระเป๋าเป้สะพายหลัง Mark Ryden กันน้ำ Ykk ซิปชายเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ชายที่ต้องการกระเป๋าเป้ที่ทนทานใช้งานได้จริงและมีสไตล์แต่ราคาค่อนข้างแพง และบางรุ่นไม่มีช่องสำหรับแล็ปท็อป เกินคาดมากสวยตัดเย็บดีเนียบเลยและเทียบเป๋าแพงๆได้เลยใครมองมองอยู่จัดเลยสีเขียวสวยดีชอบเข้มๆเรียบๆใช้ยาวๆไป ได้รับของแล้วแล้วครับบริการจัดส่งรวดเร็วของถูกต้องตามที่สั่งครับตัวกระเป๋าใหญ่กว่าที่คิดไว้นิดหน่อยซึ่งผมก็โอเคสัมผัสแรกบอกเลยว่าเนื้อวัสดุคือดีมากๆถูกใจมากเลยครับสวยครับสวยจริงๆร้านจัดส่งของไวมากๆแบบเดียวถึงทันใช้งานสุดๆกระเป๋ขนาดกำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กสีสวยเนื้อสัมผัสคือคุณภาพดีอันน่าจะใช้ได้อีกยาวๆกันไปเลย สินค้ามีสภาพดีปกติไม่มีตำหนิขนส่งจะส่งไวโทรมาแจ้งก่อนถึงสินค้าดูดีเกินราคากระเป๋าสวยมาก ของดีเลยผิวสัมผัสดีผ้ากันน้ำได้ระดับฝนเบาๆถึงแรงๆไม่รั่วถ้าไม่แช่นานๆมีช่องใส่หลายช่องมากใส่ขวดน้ำด้านข้างได้ขนาดใหญ่มีช่องใส่โน้ตบุ๊กขนาด สิบห้าถึงสิบหก นิ้วสบายมีของใส่แท็บเล็ตสิบนิ้วได้อีกช่องใส่ของได้เยอะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนแถมส่งไวมากๆ